สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของชาวธาตุน้ำนะ เอ่อ เริ่มกันที่ชาวกรกฎก่อนเลยนะคะ ก็ เอ่อ จากดวงดาวนะคะ แจงขอนับแป๊บหนึ่ง มองว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสได้เจอจากการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ หรือว่าไปอบรมสัมมนานะคะ หรือว่าไปเรียนไปสอนไปค้าขายติดต่อธุรกิจอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม เดือนนี้นะคะ ช่วงสัปดาห์นี้วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เออ มีโอกาสมีคนเข้ามานะคะ พูดคุยพบปะ หรือว่าถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นจังหวะ เพิ่มความหวานให้กันและกันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ เอิ่ม เป็นช่วงลองดูนะคะ เพราะมันมี ฟูลมูน นิวมูน เกิดขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ของชาวกรกฎเนี่ย จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ ได้ยินไหมเอ่ย หรือว่าสับไพ่ไปไม่ทันได้ยิน จบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรทำนองนี้นะคะ ลองดูนะว่า เอ่อ ช่วงนี้มีคนเข้ามาในชีวิตบ้างหรือเปล่า หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเจอเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ตรงนี้โอเคได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ ความสัมพันธ์มันมีความหวานเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มีโอกาสมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสถ้าได้รู้จักก็มาจากเพื่อนบ้าน เครือญาติพี่น้องติดต่อมาให้เจ็ดดาบมาทุกราศีเลยอะ ทำไมเอ่ย เกิดอะไรขึ้น อืม ตรงนี้หรือว่าเราสับไพ่ไม่ดีเหรอ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ เออ ก็เริ่มต้นใหม่มีนะคะ บอกไปแล้วใครบางคนเนี่ยผ่านการจบ เจ็บเสียใจมาหมาดๆนะคะ ขอขยับนิดหนึ่งนะคะ อ่า ตรงนี้นะ แล้วก็มันเป็นการได้เจอจากการเดินทาง เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ยิ่งระยะใกล้ๆนะคะ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็เป็นลักษณะประเทศใกล้ๆโซนที่คุณอยู่นะคะ ตรงนี้ The Lovers เข้ามานะคะ ความเป็นแฟน ความเป็นคู่รักมีนะคะ แต่เข้าใจว่าจะเห็นว่า บางคนน่ะยังอยู่ในสภาวะที่เจ็บใจเจ็บหนักมานะคะ อ่า เอาวันนี้นะ ถ้าออกมาไม่ดีอ่ะ คุณไม่ต้องเชื่อ คุณดูตามความเป็นจริง ใช้สติเยอะๆในการตัดสินใจ ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย เข้าใจว่ามันมีความเจ็บใจเสียใจหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยคืบคลานไปค่อนข้างจะช้า มีโอกาสในการ โดนหลอกโดนแอบทำมาลับหลังเบื้องหลังนะคะไพ่ Hierophant มาเหมือนเขาบอกว่าเออคุณก็ให้อภัยไปก็ได้นะคะแต่แจงเข้าใจว่าบางคนเนี่ยยากเกินกว่าจะให้อภัย judgment เกิดขึ้นเหมือนคุณอะรู้สึกว่าเออมันจบอะมันเป็นการ เหมือนทำร้ายจิตใจเกินเกินไปแล้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเออหรือจะพูดว่าบางคนเนี่ยได้ไปรับรู้ข่าวคราวอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองอ่ะบั่นทอนจิตใจไปนะคะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะสำหรับบางคนทำให้ไพ่จบคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการลังเลจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะอาจจะมาจากความสัมพันธ์แบบ สองสาม คนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ คือตรงเนี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครที่มีปัญหาอยู่แจงมองว่าจบ เริ่มต้นใหม่จะดีกับคุณมากกว่าเพราะถ้าใครถามถึงการได้เจอคนใหม่ๆเนี่ยมีเข้ามาค่อนข้างชัด The Fool สามถ้วย เอ่อ The Lovers เข้ามาแบบเนี้ยเหมือนกับ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่ๆมีโอกาสได้เจอใครใหม่เข้ามานะคะก็ได้แต่ถ้าคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนมันมีไพ่ Hierophant เกิดขึ้นอะนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของการเคลียร์นะคะการได้เคลียร์การให้อภัยกันก็ได้เหมือนกันคุณก็ลองพิจารณาดูดีๆว่า คุณสามารถที่จะให้อภัยเขาได้หรือเปล่านะคะตรงจุดนี้นะอ่ะคนโสดจ้ะตรงนี้อาจจะมีคนธาตุดินเข้ามากันพฤษภมังกรนะคะหรือว่า ความสัมพันธ์ที่คุณได้เจอคนที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะนิ่งๆทรงๆนะคะมันไม่หวือหวาถ้าเขามาจีบคุณเขาก็แบบไม่ได้แบบ โรแมนติกซื้อดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยไม่ใช่ก็จีบแบบนิ่งๆเฉยๆเงียบๆเหมือนไม่จีบอย่างเงี้ยนะคะคนที่มีคู่อันนี้ระวังนิดนึงนะคะ สองสาม คนในความสัมพันธ์โดยเฉพาะที่มาจากการทำงานนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ The Tower เกิดขึ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะสายฟ้าฟาดเลยสิ่งไหนที่ไม่ดีเนี่ยมันจะสามารถจบลงได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นชายรักชายนะคะตอนนี้ค่อนข้างจะ ฮอตหรือว่า Popular Vote หรือว่าเพื่อนเยอะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบ ใครๆเข้ามาก็เป็นเหมือนเพื่อนไปหมดเลยอะยังไม่แบบฟันธงคนไหนจริงจังอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นการที่บอกคุณว่าเฮ้ยคุยเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะตรงนี้ได้ไพ่ Judgment เกิดขึ้น คำตอบคำพิพากษาสิ่งที่คุณอยากรู้อะมีโอกาสที่จะ ได้รู้ในช่วงเวลาอันใกล้นี้แหละนะคะ ถ้าไพ่ Oracle ก็บอกว่า Chemistry นะคะ เหมือนคนที่คุณเจออยู่หรือว่าคนที่คุณจะเจอเนี่ย มันเป็นอะไรที่เคมีตรงกันมากๆเลยนะคะ เคมีในที่นี้เนี่ย บางคนมันเป็นเคมีจริงๆนะ ลองไป Google ดู เคมี Chemistry คือเป็นสาร ที่ระหว่างตัวคุณกับคู่ของคุณเนี่ยเออเหมือนกับเข้ากันได้จริงๆกลิ่นหรือว่าเหงื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยพูดลอยๆว่าเคมีตรงกันแต่มันเป็นเคมีในร่างกายจริงๆนะคะเออตรงเนี้ยเหมือนกับอาจได้เจอคนประมาณนี้นะคะถ้าคนที่โสดก็มีโอกาสได้เจอในช่วงเวลาเร็วนี้หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วแบบมีปัญหาในเรื่องความรักเนี่ยคุณรู้สึกว่าเออคนนี้มันเคมีตรงกันมากจนที่ไม่สามารถจะตัดเขาไปจากคุณได้อะไรทำนองนี้นี่หรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัดใจค่อนข้างจะยากนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของชาวพิจิก พิจิกในช่วงนี้ความรักก็มาจากการเดินทางอะ มาจากการเดินทางระยะใกล้ๆการเรียนการสอนการค้าการขายตรงนี้มีคุณรักตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นจังหวะที่มีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะแจ้งว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเยอะพูดแบบนี้เนาะเออแต่ว่าระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เหมือนกับมันเป็นเรือนของของ Love Affair ได้เหมือนกันน่ะบางทีคนที่เขามาแล้วทำให้คุณแบบใจสั่นเนี่ยเขาอาจจะไม่โสดจริงๆหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามลองไปถามดูถามใจดูหรือว่าถามเขาดูหรือไปสังเกตดูก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆโสดไม่โสดกันแน่อะไรเงี้ยนะ แล้วก็บางทีที่ได้มาเนี่ยได้เจอมาเนี่ยก็น่าจะมาจากเพื่อนนะคะตรงนี้นะอ่าแล้วก็ โอเคตรงนี้นะคะไพ่เดทเกิดขึ้นเป็นลักษณะของการได้เจอ ถ้าคนในสายอาชีพจะเป็นสายอาชีพกู้ภัยกู้ชีพนะคะโรงพยาบาลทหารตำรวจนะคะหรือว่าในลักษณะของประกันหมอเภสัชพยาบาลอะไรทำนองนี้นะคะหรือจะแปลเป็น verb ก็จะแปลว่ามันเป็นการจบอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของความรักมากๆแล้วก็เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ของชาวพิจิกเนี่ย ยังพูดไม่ทันขาดคำคือ คนเข้ามาเต็มไปหมดเลยเข้ามาออกไปนะคะไพ่แปดถ้วยอ่ะเป็นลักษณะของการที่มีคนเข้ามาให้คุณต้องเลือกอะนะคะเป็นพิเศษนะแล้วก็หกถ้วยเกิดขึ้นก็คนเก่าก็วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะมีคนธาตุไฟที่หันหลังออกไปนะคะเมษสิงห์ธนูนะหรือ แต่อาจจะมีคนที่เป็นธาตุดินธาตุน้ำเนี่ยที่ยังอยู่นะคะกรกฎมีนพิจิกกันพฤษภมังกรนะคะเข้ามาบางคนนะคะตรงนี้มีโอกาสได้แต่งงานจริงจังมั่นหมายเกิดขึ้นได้ จังเข้าใจว่าชาวพิจิกบางคนเนี่ยเป็นจังหวะที่น่าจะ เหมือนบริหารเสน่ห์นะคะ เป็นไปได้เพราะช่วงนี้ดาวดีก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะ ไพ่บอกว่าอย่าเครียดมาก ถ้าใครบางคนหรือว่าปัญหาอุปสรรคที่มันจบไปก็ปล่อยไปก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าลองเปิดใจนะคะ ตอนนี้เข้าใจว่ามีคนเข้ามาเยอะแล้วมันเป็นจังหวะต้องเลือกอยู่ ถ้าเห็นจากสี่ถ้วยแปดถ้วย ขอโทษสี่ถ้วยเจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นเหมือนจังหวะที่กำลังพิจารณากำลังเลือกอะไรบางอย่างอยู่ แต่ไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่คนเก่าๆ เข้าใจว่าถ้าคุณจะเลือกเนี่ยคุณน่าจะเลือกเอาคนเก่าที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณ เคยรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นรุ่นน้องก็ได้เหมือนกัน จิบน้ำนิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเป็นคนโสดเลยนะ ตรงนี้ได้ไพ่สองไม้เท้าเกิดขึ้น อาจได้พัวพันกับคนอ่ะสองคนก็ได้นะสองไม้เท้าสองคน เจอสองคน หรือรอคอยใครบางคนอยู่ หรือเป็นคนที่มาจากต่างชาติ ต่างแดน ต่างภาษานะคะ คงไม่ใช่ต่างนอกโลกแบบนี้คงไม่ใช่เนาะ อยู่ไกลกันอย่างนี้เป็นลักษณะของการรอคอยใครสักคนอยู่แบบนี้นะ คนที่มีคู่นะคะเขาก็ดีนะ แต่ตัวคุณรู้สึกมันมีความระแวงสงสัยอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ จะบอกว่าจริงๆอะไรที่เราหลับตาข้างนึงได้ก็หลับตาไปปล่อยไปก็ได้นะ อย่าแบบ มัวแต่ไปอินเซเคียวอะรู้สึกไม่สบายใจอยู่พะวงไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะนิ่งนิ่งทรงๆ หรือว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มองว่านิ่งไว้ก่อนจะดีกับชีวิตคู่ของคุณมากกว่านะคะ ชายรักชายนะคะ คุณอาจได้เจอคนที่อยู่ในแวดวงราชการอาจารย์ด็อกเตอร์ ศิลปินอะไรเงี้ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงแบบนี้นะเออหรือบางคนเลือกที่จะอยู่สันโดษก็ได้ในช่วงเวลานี้ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ เข้าใจว่ามันมีภาวะมีคนเข้ามาหาในในส่วนของความรักเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็จังหวะนี้เนี่ย คุณก็กำลังเลือกลังเล ยังติดอยู่บางคนมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าเปิดใจรับใครเข้ามาได้อะไรทำนองนี้นะคะ ตรงนี้ไพ่ Oracle บอกว่า love yourself first นะคะ ก็รักตัวเองก่อนให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารักตัวเองมากพอนะคะ เราจะ ไม่ลดมาตรฐานตัวเองอะ่ะ บางคนบอกว่าเหมือนตั้งข้อสเปคเยอะๆก็โสดไปเหอะ ก็ถ้าโสดแล้วมีความสุขก็โสดไปนะ ไม่เห็นจำเป็นเลยนะคะ คุณก็หาเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมล่ะ ถ้าอยู่ได้ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีคู่เนาะ เออ คือมีแล้วดีก็ดี แต่ถ้ามีแล้วทุกข์ใจจะมีไปทำไม อันนี้นะ ในส่วนของความเห็นส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจว่าถ้ามีแล้วทำให้คุณทุกข์ใจทรมาน แต่ว่าโอเคล่ะ อยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหนแต่ว่า เขาอยู่แล้วเขาทุกข์อ่ะมันเป็นภาวะการหลอกของสมองในการที่หลอกให้เราอยู่ด้วยเฉยๆนะอันนี้อันนี้คือความเห็นส่วนตัวแต่ว่าก็อยากจะพูดในแง่นี้นะคะเราเห็นอย่างนี้เราก็อยากจะพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้ได้มากพอนะคะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราให้เกียรติตัวเองมากพอเนี่ยคนอื่นก็จะให้เกียรติเรานะคะ นั่นแหละเล่าให้ฟังตัวเอง มาถึงในส่วนของชาวมีนนะ ชาวมีนช่วงเวลานี้เป็นจังหวะ โดดเด่นเป็นพิเศษอะไปที่ไหนคนก็ให้ความสนใจดีรู้สึกว่าจริงๆพลังวังชาต่างๆน่าจะกลับเข้ามาบ้างแล้วนะชาวมีนนะก่อนนี้ถ้าเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยน่าจะแบบซึมๆเหนื่อยๆเอื่อยๆไม่อยากจะเจอหน้าใครไม่มีกระจายพบเจอนะเออ นั่นแหละแต่ว่าในช่วงสัปดาห์นี้แจงเข้าใจว่าคุณน่าจะมีท่าทีหรือมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นพูดแบบนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเอ่อก็ฟูลมูนเนาะนิวมูนคือจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่บางคนก็จบความรักความสัมพันธ์กับใครมาจริงๆนะคะไม่เป็นไร ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยให้จบไปนะคะ เอ่อมีโอกาสได้เจอความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมาจากมาจากอะไรมาจากเพื่อนนะ มาจากเพื่อน connection นะคะเยอะเป็นพิเศษนะคะชาวมีนเนาะตรงนี้ ออกแนวเหมือนกับอ่ะเพื่อน connection การทำงานเป็นทีมเหมือนกับอยู่ๆไปแล้วมีคนมาบอกว่าเฮ้ยชอบเหรอหรือว่ายังไงนะคะเจ็ดดาบมาอีกแล้วนะมาทำไมทุก ทุกคลิปเลยนะอืม ก็ลองดูนะคะว่ามีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะตรงนี้บางคนระวังการมีกิ๊กนะคะจะเป็นตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้นะคะตรงนี้แล้วก็เหมือนกับในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยออกแนวต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะใจเย็นเป็นพิเศษนะคะเหมือนกับคนที่คุณเจอเนี่ยคุณจะต้องการที่จะจริงจังเป็นครอบครัวอยู่กันไปยาวๆนะแต่ว่าเหมือนกับคุณต้องใช้ความอดทนมากเหลือเกินแล้วก็ตรงนี้ได้ไพ่เดวิลเจ็ดดาบสามดาบเกิดขึ้น มันเหมือนกับเหนื่อยอ่ะเออคือไพ่ตรงกลางเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะสุดท้ายคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่านะคะเป็นอาจจะเป็นช่วงจังหวะเคลียร์จังหวะพักใจจังหวะปล่อยไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะคะคุณไม่ต้อง เอาเรื่องที่ไม่ดีไปใส่นะคะถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยไว้ตรงนี้เนาะเออเอาเป็นว่าแจงหยิบไว้หยิบไว้เป็นแบบ ก็หยิบมาดูกันสนุกๆแล้วกันนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ไม่ต้องรับขนาดตัวเราเองหยิบมาเนี่ยถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่คิดว่าเป็นของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ดีไม่ต้องเชื่อนะ ก็ ระวังนะคะในส่วนของ Devil สามดาบแล้วก็เจ็ดดาบเนี่ยการแอบทำมาลับหลังเนี้ยอาจจะมีเราเหนื่อยใจจริงๆแต่ต้องขอบคุณ Wheel of Fortune นะคะแล้วก็ Judgment เข้ามามันเหมือนเป็นการทำให้เราตัดสินใจอะไรหลายอย่างได้แล้วก็ Wheel of Fortune อ่ะเหมือนเป็นกงล้อโชคชะตาหมุนแล้วอ่ะอะไรที่เราแบบล้ม ลงตกต่ำที่สุดอะมันเป็นการหมุนเนาะมันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปดีขึ้นแจงเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวมีนน่ะก่อนหน้านี้นะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนที่สิบสองเนี่ยคุณน่าจะแบบพลังงานตกไปแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้วหรือว่าไปแอบชอบใครแบบเงียบๆความรักแบบเงียบๆแต่ว่าสัปดาห์นี้ด้วยว่า Wheel of Fortune เข้ามาเนาะมันมันทำให้คุณอะ เหมือนกับพลังงานกลับมาคุณรู้ว่าตัวคุณอะมีคุณค่าแค่ไหนนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วแจงเข้าใจว่าเหมือนตัวคุณอะ มันมันดีมันมีความสุขมันจากภายในเพิ่มมากขึ้นอะคุณตระหนักถึงคุณค่าของตัวคุณเองได้มากขึ้นคุณอาจจะแฮงเอาท์อยู่กับเพื่อนมากขึ้นอย่างเงี้ยปล่อยไปในเรื่องของคู่จังหวะบางทีมันเป็นช่วงจังหวะเวลาถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองดูไปก่อนนะถ้าจะเจอเนี่ยอาจได้เจอคนที่เป็นราศีเมษนะคะหรือต่างชาติต่างภาษาพ่อม่ายคนแก่กว่าคนในเครื่องแบบหรือว่าอาจได้เจอจากในส่วนของสถานที่ทำบุญนะคะเอ่อพวกสถานสงเคราะห์วัดวาอารามหรือเป็นนึกออกไหมสถานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาต่างๆนะโบสถ์ก็ได้นะหรือสถานที่เทาๆก็ได้นะเดวิลเกิดขึ้นผับบาร์หรือหรืออะไรนะคะ เออก็ลองดูต่างชาติต่างภาษาเดินทางแล้วเจอก็ได้เหมือนกันนะคะคนในครอบครัวติดต่อมาให้ก็ได้เหมือนกันลองดูคนโสดนะคะ มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆลองดูเปิดใจนิดนึงแต่เข้าใจว่าบางคนเหมือนเจ็บแล้วก็ชาชาชินชินไปไม่ได้สนใจอะไรมากตอนนี้อยากอยู่กับตัวเองมากก็ได้แต่อยากให้รู้ไว้ว่ามีโอกาสได้เจอนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะตรงนี้ถ้าที่ผ่านมามันปัญหาเยอะเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ Wheel of Fortune เข้ามากงล้อโชคชะตาเข้ามาแล้วนะคะ มันจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสบายใจขึ้นพูดแบบนี้นะมันเหมือนกับถ้าปัญหามีอยู่แต่คุณสามารถรับได้มากขึ้นหรือมันอาจจะเป็นการจบลงโดยสิ้นเชิงก็ได้นะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วอันนี้อยากให้ระวังที่สุดในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะพูดตรงเสียดสีนะคะก็บางทีนิ่งเอาไว้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรถ้าตอนโกรธเนาะแล้วก็ชายรักชายนะคะ น่าจะได้เจอจาก การพาตัวเองเข้าไปสู่สังคมคนเยอะๆหรือ อาจจะเป็นลักษณะของการได้เจอคนที่เป็น เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนที่อยู่กันไปยาวๆเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าหญิงรักหญิงนะคะ ห้าดาบเกิดขึ้น อาจจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณที่เดินหันหลังให้กันและกัน คนนึงมีคนใหม่ คนนี้ไปอีกคนนึง คนนี้เดินหันหลังออกมาเนาะ ก็แยกย้ายกันไปนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยเนาะ แล้วก็ ให้เราคิดว่าเฮ้ยเขา เขาดีไม่พอเรานะคะ ต่อให้เขาจะดีมากขนาดไหน แต่ว่าถ้าโดนแบบนี้เกิดขึ้นเราต้องคิดว่า เขาดีไม่พอ เออ เขาดีไม่พอ เขาไม่เห็นคุณค่าเราก็ปล่อยเขาไป เราศีลไม่เสมอกัน เขาดีไม่พอ เขายังไม่ใช่ อันนี้ท่องเอาไว้เนาะ ในส่วนของไพ่ Oracle ก็บอกว่า this could be the one นะคะ อ่ะ ลองดูคนที่เข้ามาต่อจากนี้ ถ้าคนที่ได้เจอคนใหม่ๆเนาะ หรือว่า คนที่คนอยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ เขาก็คงเป็นคนที่ใช่ this could be the one นะคะ มีสติเยอะๆนะ อย่า ไปติดกับอะไรบางอย่างที่ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าทำนองนี้เนาะ โอเค ยังไงก็ อยากให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก่อนไปจะฝากนิดนึง เพราะว่าลืมฝากไว้ข้างต้นวิดีโอว่าช่วงนี้เริ่มเรียนแล้วนะคะ เวลาก็จะทำคลิปได้น้อยลงเนาะ ยังไงก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะพยายามทำออกมาให้ได้บ่อยครั้งนะคะ แต่ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ถี่ทุกวันเหมือนสมัยก่อนที่ทำทุกวันเป็นบ้าเป็นหลังเนาะ โอเค ยังไงก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ